สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sai Society นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว NECA Godzilla ปี สองพันหนึ่ง ครับผม Godzilla GMK นั่นเองนะครับ นี่หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ NECA ครับผม ก็จะเป็นกล่องแบบมีหน้าปกเปิดปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวโมเดลอยู่ข้างในนะครับผม นี่เป็นด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยครับ ว่าเจ้าก็อตซิลล่าของเรานี่จะหล่อเท่มากแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ออกมาแล้ว นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับผม โอ้โห สวยจริงครับตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากนะครับ ตัวนี้ก็จะแบบว่าดุดันเท่แข็งแกร่งนะครับ พลังทำลายล้างสูง แบ็กกราวด์ข้างหลังที่เขาให้มาก็จะเป็นรูปตึกแบบนี้นะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบหางก็อตซิลล่านะครับ ขั้นแรกนะครับ จุ่มน้ำร้อนครับผม เขาบอกว่าจุ่มน้ำร้อนเพื่อให้ตัวชิ้นงานของเรานะครับ นิ่มขึ้น จากนั้นพอนิ่มแล้วก็สามารถใส่หางก็อตซิลล่าเข้าไปที่ข้อต่อได้เลยครับผม แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาต้มน้ำให้ร้อนเลยนะครับ เราใช้ไดร์เป่าผมเป่าครับผม เป่าประมาณ สองถึงสาม นาทีแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ชิ้นงานเราก็นิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่หางเข้าไปในข้อต่อแบบนี้ได้ง่ายดายเช่นกันนะครับ โอเค เรามาดูพระเอกของงานนี้กันเลยครับ นี่เรามาแกะกันเลยครับ โอเค หางออกมาแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทันแกะเลยครับ หางมาแล้วครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ นี่ออกมาแล้วสำหรับ Godzilla GMK นะครับ นี่เลย โห เท่มากๆนะครับ โอเค เรามาประกอบหางกันครับ สังเกตว่ามันจะมีบอลจอยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่หางนะครับ มันก็จะเป็นรูเข้าไปแบบนี้ เสียบเข้าไป แต่อันนี้มันแข็งนะครับ มันเสียบเข้าไปยาก ผมจะใช้นี่ตัวช่วยของผม ไดร์เป่าผมนั่นเองครับ ผมก็จะเป่าประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวชิ้นงานนะครับ มันนิ่มขึ้นนะครับ
A few minutes later.
โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้หางก็จะเห็นไหมครับ มันนิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปในบอลจอยนะครับ ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ นี่ ชึบ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ โห แน่นมากเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ อันนี้มันก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับ จะเปิดพัดลมเป่าก็ได้ หรือจะทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูจุดขยับกันเลยครับ จุดขยับนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่หัวนะครับ เรามาดูกันว่าขยับอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกครับ ปากก็สามารถหุบปากได้ อ้าปากได้แบบนี้นะครับ นี่เลย โอ้โห ผมชอบลูกตามากเลยครับ มันดูแบบว่าเป็นก็อตซิลล่าผีดิบจริงๆนะครับ หัวนะครับ หัว อ่า หัวเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ต่อไปเป็นคอครับ ส่วนคอหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันครับ ต่อไปหัวไหล่ครับผม ตรงนี้นะครับ หัวไหล่ อ่า แบบนี้ได้นะครับ ยกไหล่ขึ้น เอาขึ้น เอาลง เอาขึ้น เอาลง อย่างนี้ได้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ต่อไปเป็นช่วงข้อศอกนะครับ ข้อศอกตรงนี้นะครับ ก็จะพับขึ้น อย่างนี้ งอแขน แขนตรง แต่นี้จะแข็งหน่อยนะครับ นี่แขนตรง ได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก งอแขน แขนตรง งอแขน แขนตรงแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปช่วงลำตัวครับ ตรงนี้ครับ ลำตัวก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นขาครับ ขา ลองหมุนดูนะครับ ขาหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะครับ นี่ ต่อไปเป็นหัวเข่าครับ นะ หัวเข่าหมุนแบบนี้นะครับ อ่า สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันนะครับ นี่ เท้าก็เช่นกันครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา โอเค ต่อไปส่วนหางครับ อ่า หมุนหมุนได้นะครับ หางไม่ค่อยมีข้อต่อมาให้เยอะนะครับ จะมีเป็น สาม ข้อต่อนะครับ ก็เป็นชิ้นนี้ หนึ่ง ชิ้น อันนี้ สอง ชิ้น สาม ชิ้น แค่นี้เลยนะครับ หางจะดัดไม่ค่อยได้นะครับ ได้ ได้ ได้นิดหน่อยครับ ก็แบบเนี่ยครับ หางชี้หาง หางตรง เนี่ยได้ครับ นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค เรามาดู detail ใกล้ๆกันครับ โอเคครับผม เรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับ ว่าโมเดลนะครับ มีความละเอียดมากแค่ไหนนะครับ นี่ไล่จากหัวไปหางเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ เรามาเอาเจ้าก็อตซิลล่าเข้าตู้โชว์กันเลยครับโอเค เดี๋ยวผมจะเอากล่องใส่เข้าไปข้างหลังก่อนนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับผม ชึบชึบ โอเค ต่อไปตามด้วยก็อตซิลล่านะครับ Godzilla GMK นี่ โอ้โห อย่างหล่อนะครับ ตัวนี้อย่างหล่อ บอกเลยว่าเป็นก็อตซิลล่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมแบบชื่นชอบมากนะครับ ตัวนี้ เท่มากๆนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแบบง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้เอาออกมารีวิวนะครับ นี่ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเอาออกมาถ่ายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
หากคุณชอบโปรดกดไลค์และฝากกด Subscribe ให้ช่อง Sai Society ด้วยนะครับ สนใจโมเดลก็อตซิลล่าไปตั้งโชว์ที่บ้าน สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Hold right now รับหิ้วของเล่นทุกอย่าง สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอ Pre-order และยังมีของเล่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจากภาพยนตร์ ฟิกเกอร์อนิเมะ สามารถดูสินค้าตามที่แฟนเพจโพสต์ไว้ได้เลยครับ